บรรจบครบ หกสิบ ปีครูผู้สร้าง ดำเนินทางราชการงานสุขสม สั่งสอนศิษย์ขัดเกลาพร่ำอบรม ล้านคำชมครูดีศรีแม่แตง คุณครูบุษบาสืบแสน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ สี่ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ณ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ บิดาชื่อนายอินหลงศรีสุวรรณ มารดาชื่อนางบัวถาศรีสุวรรณ มีพี่น้องทั้งหมดสองคน ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้า หมู่สอง ถนนโชตนา ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบการศึกษาชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนสันมหาพลวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนแม่แตง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาบรรณารักษศาสตร์ จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการสอนภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติครอบครัว คุณครูบุษบาสืบแสน สมรสกับนายชัชวาลสืบแสน ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ณ โรงเรียนภูซางวิทยาคม จังหวัดพะเยา สอนในรายวิชาห้องสมุดและวิชาแนะแนว จากนั้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้ย้ายไปปฏิบัติราชการที่โรงเรียนแม่แจ่ม อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ย้ายไปปฏิบัติราชการที่โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคม อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งครูชำนาญการ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งครูชำนาญการ รวมอายุราชการทั้งหมด สามสิบสาม ปี รางวัลหรือความภาคภูมิใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรางวัล หนึ่งแสนครูดีจากครุสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับรางวัลครูต้นแบบ Master Teaching สาขาบรรณารักษศาสตร์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดระยะเวลา สามสิบสาม ปี คุณครูบุษบาสืบแสน ท่านได้สร้างคุณงามความดี ด้วยพลังแห่งศรัทธาในวิชาชีพครู ท่านทุ่มเทแรงกาย แรงใจให้กับการศึกษา และปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีตลอดมา ท่านได้ปฏิบัติตนเพื่อพัฒนางานราชการ โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการด้านการศึกษาให้เกิดคุณภาพ ท่านมีคุณงามความดี มีจริยธรรม และมีคุณธรรมอันเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ จนเป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไป